พอดีหนูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์พี่
<laughs> Morning ค่ะ ไปไหน
หนูถ่ายเขาไว้หนูถ่ายเขาไว้
เห็นละ
มีเซอร์ไพรส์นะคะพี่ภูมิวันนี้
โอ้ขอบคุณครับองครับ
Happy Valentine
โอ
พี่นั่งค่ะพี่นั่งตรงนี้ค่ะ
้ ขอบคุณครับคุณซี่
อุ้ยคือเขาบอกว่า อุ้ยเขินมากเลยค่ะ วันนี้ หนูจะมา จะร้องไห้อ่ะ หนูจะมาไหว้พี่ภูมิเพราะว่าพี่ภูมิเป็น ผู้ปกครอง ที่คอยสอนหนู แล้ววันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ ก็เลยมามอบดอกไม้คนอื่นเขามอบเป็นดอกไม้แต่เราต้องเป็นพวงมาลัยเพราะว่าเราเหมือน ลูก
ขอบคุณนะครับคุณซี่
ไหว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับต้องทำเสียงแบบนี้เพราะจะร้องไห้ ไม่พูดหรอกพูดแค่นี้ดีกว่าเพราะจะร้องไห้ขอบคุณค่ะ
ก็เจริญรุ่งเรือง ทางด้านธุรกิจนะครับแล้วก็ ใฝ่หาความรู้อย่างนี้ต่อไป แข็งแข็งแล้วก็ช่วงนี้ เริ่มมีวินัยดีๆเข้ามาในชีวิตตื่นเช้าตักบาตรทำบุญตอนนี้ <laughs> ตักบาตรทำบุญมาได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะ ออกกำลังกาย ก็นั่นนะครับ จริงๆแล้วชีวิตเราความสำเร็จมันไม่ได้มาจากอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยมันมาจากการ ที่เรา ค่อยๆทำอะไรดีๆเล็กๆน้อยๆบวกกันเยอะๆเป็นระยะเวลานานๆซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดดูจากกราฟชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยทำนี้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะประสบความสำเร็จเอง
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ขอให้พี่ภูมิ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็อายุยืนกินเหล้าน้อยๆค่ะ Happy Valentine ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมโอ
ก่อนก่อน
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ทำกะจะร้องเล่นทำไมเสียงดังจัง ปีนี้ไม่ได้ไปไต้หนูค่ะมากินร้านข้าวต้ม แล้วร้านนี้นะคะก็เขาเอ่นว่าเป็นร้านข้าวต้มแบบฟิวชั่น อาหารแต่ละจานคืออร่อยมากก็เป็นแบบเมนูข้าวต้มธรรมดาก็สิ มันสิมีความแปลกใหม่เข้ามาอันนี้คือน้ำเลียบแต่มันมีเนี่ยมีตะไคร้มีพริกแบบเป็นตอนโอ๊ตมาทายตอนเนื้อกินเบิด
มันมี insert เอาไว้
อ๋อแล้วก็อันนี้เราสั่งค็อกเทลอีสานก็เลยอยากถ่ายคลิปเพราะว่านี่เป็น อีสานมาตินี่เขาสิใส่แบบว่าตะไคร้ใส่อย่างที่แบบ
ข้าวคั่ว
อุ้ยใส่ข้าวคั่วพร้อม
ไม่ได้
มันอร่อยแต่มันหวานค่ะ แต่คือแบบอุ้ยแต่จังหวะที่มันกลืนอยู่ในลำคอมันเหมือนกินนมเลยพี่ทำไมมันมีหลายมิติรสชาติขนาดนี้คะพี่
ไม่ได้
อร่อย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  อร่อยแต่มันหวานไปนิด
ไม่ต้องทุกอย่างอร่อยก็ได้ถ้าไม่ชอบก็อาจจะ บอกว่ามันไม่ชอบเพราะว่าเราไม่ชอบรสหวาน
มันคือมันอร่อยเพราะว่ามีอย่างเดียวคือมันหวานที่มันไม่ชอบอะแต่ว่าจังหวะแรกที่มันแตะลิ้นอะมันซ่าแล้วมันก็เปรี้ยวแต่จังหวะที่มันเข้ามาตรงเนี้ยมันหวานแต่พอมันอยู่ในเนี้ยมันเสือกเป็นรสชาติที่เหมือนกินนมมันเหมือนกินรำข้าวก็เลยตอบไม่เต็มปากว่ามันไม่อร่อยไง
เป็นยังไง อันนี้รายการมาตรฐาน
ค่ะ ขายพี่ ร้านก็จะแบบเก๋ๆหน่อยนะคะเพราะว่าแต่ว่าวันนี้คือถือเหล้ามาเปิดราคา ค่าเปิด1,500 บาท
เอาบัตรเอาเมนูให้ดูสิ เกือบไปแล้ว ปกติไม่เคยเกี่ยงค่าเปิดขวดเลยเพราะว่า อย่างธรรมดาก็300 500 700
อ่า
ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยง
อ่า
ค่าเช่าเขาแพงต้องยอม
ค่ะค่ะ
ค่าเปิดขวด1,500ไงหลังเลย
โอเคถ้างั้นเรากินที่ร้าน
แต่ว่าเราซื้อของเขา
อ่า
ไม่แพง
โอเคปกติ มันบางร้านมันไม่มีอ๋อร้านนี้ก็ไม่มีเหล้าที่เราชอบกินเนาะ
ใช
แต่เว่ลาเราซื้อช่วยเขาก็กินเหล้าอันนี้ รีเจนสู้
ดีแล้วกินเบาๆ
อืม รอดูนะคะเบาๆ
ไม่งั้นหมดฤทธิ์
โอ้โห
เลยหมดแบนพอ เอาครับ โอ้มาเดียวมาเดียวมาเดียว